สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์ สกลนครครับ วันนี้เป็นบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกะมีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถ ซูซูกิ แครี่นะครับ เป็นรถบรรทุกครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับสี่สูบนะครับนี่หลายคนหาครับรุ่นนี้ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหลังคานะครับ คันนี้นะครับก็ มีเข้าใหม่นะครับนี่สำหรับหลายคนที่หารถรุ่นนี้ครับ Suzuki Carry นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ นี่เข้ามาใหม่ครับ ครับรถสวยๆครับ เดิมๆครับเนี่ยยังไม่แกะเลยนะครับนี่ ซกถุงครอบนะครับนะครับ ก็เพิ่งเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาฮอดนะครับคันนี้นะครับ เพิ่งมานะครับเนึบเลยเนึบเลยแกะพี่น้องดู ครับ แข็งแข็งดูงูนี่ครับดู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  เดิมๆครับ เดิมๆครับตะเข็บครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับคันนี้ งวด สามพัน กว่าบาทนะครับ งวด สามพัน กว่าบาทครับราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็น Suzuki Carry ปี สองพันสิบสอง นะครับ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวครับจ่ายแค่ สามพัน รับรถนะครับคันนี้นะครับ อ่าเดิมๆครับนี่ครับเดิมๆเลยนะครับเดิมทุกจุดครับรถสวยๆสำหรับผู้ใดที่หาอยู่ครับแบบรถสไตล์บรรทุกแบบนี้ครับเอาไป อ่าหลายคนถามเข้ามามีแครี่ไหมจะทำรถเป็น food truck นะครับก็ ก็ทำดัดแปลงได้นะครับตัวนี้ครับอ่าสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หกครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หกรถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์ สกลนครนะครับ อันนี้มาพร้อมหลังคาบรรทุกครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่าใครหาอยู่ครับสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับคันนี้นะครับค่างวดอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ ค่างวดถูกมากครับ เป็นรถที่ว่าอเนกประสงค์ครับตัวนี้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ เป็น Suzuki Carry หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวร่างเซ็ตครับเดี๋ยวลงรายละเอียดให้เบิ่งใหม่นะครับตัวนี้นะครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจครับหรือว่าหาอยู่นะครับจะโทรสอบถามเข้ามานะครับบริการทำสัญญาทั่วประเทศนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่ เก้าพัน บาท งวด แค่ สามพัน กว่าบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับจ่าย สามพัน รับรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถทำมาหากินครับ นี่นะครับซูซูกิ แครี่ปี สองพันสิบสอง นะครับอ่ะสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับเบอร์โทรที่อยู่หน้าคลิปหรือว่าเอาเบอร์โทรผมนะครับไป add ไลน์ได้เลยนะครับก็ทักไลน์คุยกันนะครับสนใจนะครับจะเป็นเจ้าของก็ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับคันนี้นะครับอ่าเป็นรถอเนกประสงค์ครับปี สองพันสิบสอง นะครับ Suzuki Carry นะครับ นี่รถสวยๆครับรถบ้านๆเดิมๆนะครับ เดิมๆครับ อ่ะสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับรถบ้านแจ็คออโต้คาร์ สกลนครนะครับ อ่านานๆครับจะมีเข้ามาครับหลายคนถามหานะครับนานๆจะมีเข้ามานะครับ สำหรับ Suzuki Carry นะครับ อ่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันครับ อ่าสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ